จากช่วงนี้หลังจากที่หลายท่านได้สดับรับฟัง ธรรมะจากทางศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตนำโดยพระคุณเจ้าหลวงพ่อสุวรรณอนาลโย มีหลายท่านนะเกิดความสนใจนะ อยากจะเข้ามาปฏิบัติธรรมนะทางศูนย์เราก็ อนุโมทนาสาธุการกับทุกท่านด้วย นะจ๊ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะช่วงนี้ก็มีญาติโยมได้เข้ามาปฏิบัติธรรมกันเยอะแยะมากมายนะ ท่านทั้งหลายก็ต้องเข้ามาศึกษาดูเพื่อที่จะได้ศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ก่อนก็เคยได้ศึกษานะว่า ที่บอกว่าท่านจงมาดูเถิด ท่านจงมาปฏิบัติดูเถิดท่านจงมาศึกษาดูเถิดแล้วท่านจะรู้ว่าธรรมะอันแท้จริงนั้นเป็นอย่างไรแต่ก่อนก็เคยเรียนนะเคยเรียนในเรื่องของ ที่มีการเชิญชวนให้เข้ามาสดับรับฟังพระธรรมคำสอนขององค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านะจ๊ะ ทีนี้ถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะก็เรียนเชิญ เรียนเชิญทุกท่านทางศูนย์เราก็ยินดีต้อนรับ นะถึงแม้ว่า การดูแลอาจจะไม่เต็มที่เนื่องจากว่าทางศูนย์เรานั้น ยังขาดแรงศรัทธามากพอสมควร เนื่องจากว่า น้อยนักน้อยหนาที่ คนเรานั้นจะสามารถเข้าใจ ในหลักธรรมคำสอนได้การเข้าใจ นะการเข้าใจก็หมายถึงว่า เรานั้นได้รู้ได้รู้ได้เข้าใจ ว่าหลักธรรมคำสอนอันแท้จริงของพระพุทธเจ้านั้นเป็นอย่างไร นะเราก็สดับรับฟังธรรมไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็จะบรรลุธรรม คำว่าบรรลุธรรมนี่หมายถึงว่าเราจะเข้าใจในหลักธรรมคำสอนอันแท้จริงของพระพุทธเจ้านี้ แบบ ทะลุไงทะลุปุโป่งไงถึงเรียกว่าบรรลุเข้าใจไหม นี่แหละทีเนี้ย เมื่อเราเข้าใจในหลักธรรมนี้แล้วเนี่ย เราก็จะรู้ว่า สิ่งที่เราเคยปฏิบัติมานั้นนะนะ ในเรื่องของศาสนาในปัจจุบัน เราจะรู้เราจะเข้าใจเลยว่า ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนาเลย นะ เป็นลักษณะย้อนย้อนแย้งต่อคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็เหมือนกับว่าไม่เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย ก่อตั้งศาสนาขึ้นมาใหม่ ว่าเป็นศาสนาพุทธจริงๆแล้วไม่ใช่พุทธเลย แม้แต่น้อย แม้จะมีคำสอน คำสอนสอนให้คนเป็นคนดีน่ะมีกันทุกศาสนา ทุกคนเป็นคนดีมีศีลมีธรรมนะนี่แน่ นะทุกคนเป็นคนดีมีศีลมีธรรมนะเอาแค่ศีลห้าก็พอนะอะไรอย่างเงี้ย นี่นี่คือทุกคนสอนได้บอกได้ทำได้นะ แต่ แต่ว่า บอกเฉยๆแต่ไม่ทำ มี มีลักษณะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ให้ยึดไงที่ว่า ที่ว่ารู้แต่ยึดไงรู้คำสอนของพระศาสดา รู้ว่าพระศาสดาสอนให้ละให้วางใช่ไหมให้ละวางลาภยศสรรเสริญไงรู้พูดได้ นะมีศีลมีธรรมนะมีศีลมีธรรมนะคือว่าศีลธรรมมันอยู่ที่ปากไง ปากว่าบอกว่ามีศีลมีธรรมนะมีศีลมีธรรมนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ แต่ว่าอืมไม่ไม่ไม่ได้ปฏิบัติตามนั้น แม้ว่าจะไม่ได้ปฏิบัติตามคือมีศีลมีธรรมอยู่ นะทุกคนมีศีลมีธรรมได้อยู่ แต่ว่าขาดอีกตัวหนึ่ง มีแต่กกแต่ไม่มีปลายไง มีแต่กกมีแต่ไม่มีปลายหมายถึงว่าเหมือนตาลยอดด้วนมันก็ไม่ออกดอกออกผลให้กับเราไง คือว่ารู้แต่ไม่ปลงไม่วางคือรู้มีศีลมีธรรมแต่ว่า ไม่รู้จักให้ทาน ไม่รู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ไม่รู้จักแบ่งปันนี่ขาดตรงนี้ การที่จะทำให้ บ้านเมืองสงบสุขคนมีศีลมีธรรมได้นะ ไม่ใช่ทุกคนมีศีลมีธรรมนะท่องศีลห้าแม่นได้นะปาณาติปาตานะไม่ใช่จะให้เขาสวดเขาท่อง กี่ร้อยข้อเขาก็เป็นคนดีไม่ได้ เมื่อเวลาผ่านไปผ่านไปผ่านไปเนี่ยความเป็นมนุษย์ก็จะเสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลงตามกาลเวลา ถ้าหากว่าขาดปลายเราจะมีแต่ศีลธรรม มีแต่กก สัมมาอาชีพชอบนะ สมบัติเงินทองฉันหามาด้วยตัวของฉันเองนะฉันไม่ได้ไปลักขโมยปล้นจี้ของใครมานะเนี่ยนะ อันนี้คือเรามีศีลธรรม แต่ เมื่อเราสะสมสมบัติไว้มากๆมากๆมากๆเราไม่ไม่ไม่ยอมเสียสละให้ทานช่วยเหลือใครไง มันขาดตรงนี้ไงที่บ้านเมืองเราไม่สงบสุขเพราะขาดปลายไง เรามีกกแต่เราไม่มีปลายเมื่อไม่มีปลายไม่มียอดมันก็ออกดอกออกผลให้เราได้กินได้ดื่มได้เสวยหรือว่าให้เรามีความสุขอุดมสมบูรณ์ไม่ได้ ต่อให้เราเนี่ยสะสมทรัพย์สมบัติไว้มากมายแค่ไหนก็ตาม เหมือนเราทานข้าวอ่ะเราทานข้าวทานเข้าไปทานเข้าไปทานเข้าไปเต็มท้องเต็มไส้เต็มพุง แต่ว่าเรา ไม่ขับถ่ายออกมา นั่นแหละเราจะทุกข์ทรมานมากแค่ไหน คิดดูถ้าถ่ายไม่ออกวันสองวันนี้จะเป็นยังไง ใช่ไหมหรือว่าหรือว่าลำไส้มันตีบมันตันแล้วมันขับถ่ายไม่ได้มันเป็นมะเร็งมันก้อนมะเร็งมา อ่ะ ทำให้ลำไส้นั้นตีบตันไม่สามารถขับถ่ายได้ เราจะเป็นยังไง เราจะมีความสุขไหม เช่นเดียวกัน เราสะสมทรัพย์สมบัติไว้มากๆมากๆมากๆเขามีความสุขไหม ถามคนที่มีสมบัติมากๆมากๆมีความสุขไหม ถูกเขาว่าอะไรไหมถูกเขาด่าไหม ถูกอะไรไหมกลายเป็น นักเลงโตหัวไม้ไหม กูใหญ่กูรวยกูเก่งกูมีเงินเยอะใครจะมาแย้มกับกูได้ไหมอะไรอย่างนี้ไงจะออกไปในลักษณะเป็นแบบว่า ไม่ ยกตนข่มท่านโขดขี่ข่มเหงคนอื่นไงเพราะอวดว่าตนนั่นร่ำรวยมั่งคั่งอะไรอย่างนี้ไง นั่นแหละ บ้านเมืองของเราจึงไม่สงบสุขเพราะว่ามีแต่คนโกยเอา หามาเอาของกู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 แต่เวลาจะทาน แต่เวลาเราจะทำบุญทำทานเราไม่ช่วยคนไง ทำบุญทำทานเราไม่ช่วยคน แต่เราไปช่วยโคกระบือ ไปช่วยหมูช่วยหมาช่วยเป็ดช่วยไก่ช่วยต้นไม้ ช่วยผักช่วยหญ้า นะ อ่าไปช่วย พระพุทธรูปโบสถ์วิหารเจดีย์ไปช่วยเหล็กช่วยหินช่วยปูนช่วยทรายไง แต่เราไม่ช่วยคน ตรงนี้ก็เป็นปลายไม่ได้ ปลายมันไม่งอกมันไม่งอกปลายออกมามันไม่มีปลายมันก็ยังคงเป็นตาลยอดด้วนอยู่ดี เพราะต้นต้นไม้ต้นนี้ไม่สมบูรณ์เพราะว่าบำรุงไม่ถูกที่ เราไม่บำรุงคน แต่เราไปบำรุงวัตถุไง มีเงินก็ไปซื้อวัตถุมาไล่เข็นฆ่ากัน เวลาไม่พอใจใครก็เฮโลกันไปออกมาไล่เข็นฆ่ากัน เห็นไหม เอาวัตถุมาไล่เข็นฆ่ากันนี่คือ นี่คือลักษณะของการที่ ไม่รู้ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าอันแท้จริงนั้นเป็นอย่างไร คิดว่าเป็นเรื่องของการก่อสร้างเห็นไหมเวลาให้ทานไปก็ทานไปใช้ในการก่อสร้างวัตถุ เวลาให้ทานไป ก็ให้ทานไปบูชาโคบูชาวัตถุ บูชาสัตว์ เดรัจฉาน รักมันมากอะไรอย่างเงี้ยไงสงสารมันมากอย่างเงี้ยไง แต่ว่าไม่ช่วยคน เราก็เป็นคนถ้าเราไม่ช่วยคนความหมายก็คือว่าเราไม่ได้บำรุงเรา เราไปบำรุงอย่างอื่นไง เราจึง เราจึงไม่พ้นโทษไม่พ้นทุกข์ เราไม่ได้มนุษย์เป็นสมบัติไงเราได้โคกระบือเป็นสมบัติไงได้เหล็กได้หินเป็นสมบัติไงมันก็เลยมันก็เลยทับถมเรา ถ้าเราตายไปแล้วนี่เราก็จะถูก ถูกสาปอยู่ในก้อนหิน เขาเอาก้อนหินทับไว้ไงก้อนหินปูนทรายต่างๆเป็นดินเป็นหินเป็นปูนเป็นทรายท่อนไม้ท่อนฟืนทับถม เคยดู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 เรื่องหงอคงไหม ถูกเขาเอาหินถูกเอาหินเขาเอาหินสาบ ทับไว้ไงนั่นแหละคือความหมายของว่าคนเรานั้นน่ะไปนับถือเหล็กถือหินถือปูนถือทราย ทีนี้เวลาตายไปก็ก็จะไปเกาะอยู่กับเหล็กกับหินกับปูนกับทรายไปเกาะไปเกิดอยู่ตรงนั้นไปเกิดอยู่กับโคกระบือไปเป็นลูกโคไปเป็นลูกกระบือไงเพราะว่าเราไปไปปลูกบุญลงตรงนั้นเราก็จะได้ไปอยู่ตรงนั้นไง นั่นแหละเราก็เลยได้เป็นเดรัจฉานทีนี้ถ้าเราไปเกาะอยู่กับ วัตถุเหล่านั้นเราก็โอกาสที่เราจะได้มาเกิดกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ก็จะนานเพราะว่ากว่าว่าเหล็กหินปูนทรายนั้นมันจะย่อยสลายไง เราก็เกิดเป็น แมงเป็นเป็นแมลงเป็นงูเงี้ยวเขี้ยวกระป๋อมเป็นสัตว์เลื้อยคลานอยู่แถวนั้นแหละวนเวียนอยู่กับ โบสถ์วิหารเจดีย์พระพุทธรูปอะไรพวกนี้ต่างๆนานาเพราะว่าจิตวิญญาณเราไปเกาะอยู่ตรงนั้นไงไปติดโลกไงไปติดโลกทีนี้คนเราถ้าเราไปเกาะวัตถุมันหนัก จิตของเราไปเกาะวัตถุมันหนักใช่ไหม มันหนักทีนี้จิตใจของเราก็จะต่ำลง ต่ำลงต่ำลงต่ำลงจิตใจของคนเรามนุษย์เราเนี่ยจะกลายไปเป็นสัตว์เดรัจฉานจะมีจิตใจเหี้ยมโหด ประดุจกำเนิดมาจากสัตว์ป่าอำมหิตเลยนะ มันจะตกต่ำมันจะพาเราไปสู่ที่ชั่วแดนที่ชั่วแดนอบายมุขอบายภูมิไง ไม่อยู่ในโลกมนุษย์นี่ก็จะเอาอาวุธไปไล่เข็นฆ่ากัน ลบลาฆ่าลันฟันแทงกัน ใช้อาวุธมาใช้ในการแก้ปัญหาเหมือนเหมือนโคกระบือเวลามันนี่มา เวลานี่มันก็จะเอาเขาของมันอะ ไล่ชนกันไง นี่คือ ไม่แก้ปัญหาไม่เป็นการแก้ปัญหาของมนุษย์มนุษย์ต้องแก้ปัญหาเป็น สิ่งที่นำมาใช้ในแก้ปัญหาก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้า นะธรรมแก้ธรรมปลดธรรมลดธรรมละธรรมปล่อยธรรมวางของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นธรรมแก้ปัญหาให้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองให้แก่โลก คนเราไม่เอามาใช้ในการปกครองบ้านเมือง ทำปลดลดละปล่อยวางวางทรัพย์วางสมบัติไปช่วยมวลมนุษย์ พระพุทธเจ้าบวชมาก็เพื่อที่จะให้ช่วยมนุษย์เท่านั้น ไม่ได้ให้บอกว่าต้องไปสร้างท่านนะต้องไปสร้างรูปของท่านนะ ใครอยากไปสวรรค์นิพพานไปสร้างรูปปั้นของท่านขึ้นมานะไม่ใช่เราพยายามบิดเบือนเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยไปเคลือบไว้กับวัตถุไงไปเสกไปเป่าวัตถุจะให้วัตถุขังจริงๆแล้วมันไม่ขังไม่สามารถที่ขังได้ เหมือนเราจะบอกว่า อ่า เราจะไปเป่าให้เหล็กให้หินกลายเป็นทองคำเงี้ยเราเป่ายังไงก็เป็นทองคำไม่ได้ นั่นแหละเมื่อเราจะไปเสกให้เหล็กหินปูนทรายกลายไปเป็นพระพุทธเจ้าเราจะเสกเราจะเป่ายังไงเขาก็เป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ เพราะว่าการเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องปฏิบัติเอา ต้องลดละปล่อยวาง ไม่ติดโลก ไม่ยึดเอาสมบัติของโลกมาเป็นของตน นี่คือความเป็นพระพุทธเจ้า ความเป็นพระอรหันต์ ความเป็นพระอริยะ ถ้าหากว่าจิตใจเราไปเกาะกับหินกับปูนกับทรายเนี่ย มันหนัก เมื่อมันหนักแล้วให้สังเกตวัตถุอะไรหนักๆนะ อะไรหนักๆ วัตถุอะไรหนักๆที่เราไปเกาะไปยึด เวลาเราเอามาเทรวมกัน มี มีเหล็ก มีหิน มีปูน มีทราย มีน้ำอะไรเงี้ย เราเทลงในน้ำดู สิ่งที่เป็นหนักๆมันจะตกลงสู่ที่ต่ำก่อนเพื่อนเลย เทเทจากจวดลงไป นะ มันจะไปอยู่ชั้นต่ำล่างสุด จิตใจต่ำนะ ถ้าเราถือวัตถุยึดถือวัตถุมากๆมากๆเข้านานเข้านานเข้า มนุษย์ทั้งหลายก็จะมีจิตต่ำจิตใจต่ำลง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  มนุษย์จะลบลาฆ่าลันฟันแทงกัน ประดุจสัตว์ป่าอำมหิต มนุษย์จะโหดเหี้ยมทารุณมาก ไม่รู้จักคำว่าเมตตาต่อกันเป็นยังไง ไม่รู้เลยด้วยสัญชาตญาณ ของการไปยึดติดวัตถุเนี่ย นะ จะกลายเป็นเสือเป็นสาง เป็นผีเป็นปอบเป็นเปรตเป็นอสูรเป็นยักษ์เป็นมารเป็นซาตาน คือจะเป็นฝ่ายฝ่ายเรียกว่าฝ่ายอธรรม เพราะเราไปถืออาธรรมไง เดรัจฉานวิชาคุณไสยไง นั่นแหละก็เลยกลายเป็นฝ่ายอาธรรม ฝ่ายอาธรรมก็มีตั้งแต่ ยักษ์มารอสูรใช่ไหม ทศกัณฐ์ซาตานอะไรอย่างเงี้ย นะ ยักษ์มารซาตานอสูรพูดผีปีศาจวิญญาณสิ่งหลอกลวงทั้งหลายนี่เรียกว่า อธรรมความโหดเหี้ยมทารุณ อาธรรม ประดุจเป็นสัตว์เดรัจฉานไง ฝ่ายทางอธรรมเนี่ยนะถ้าเป็นฝ่ายทางธรรมก็มีแต่เทวดามนุษย์เทวดาเทพพรหมทั้งหลายเนี่ยคือฝ่ายในทางธรรม ฝ่ายผู้ที่มีจิตใจเมตตา ช่วยชอบช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นชอบช่วยเหลือมวลมนุษย์ทั้งหลาย อันนี้ก็ จิตใจก็จะสูงเพราะจิตใจไม่ได้ยึดเหล็กยึดหินไม่ได้หนักไงจิตใจมันจะเบา เบาว่างไง เหมือนเหมือนเป็นอากาศแล้วทีนี้ไม่เป็นเหล็กเป็นหินเป็นปูนเป็นทรายเป็นดินเป็นต้นไม้เป็น เอ่ออะไรที่มัน หนักๆอ่ะนะทีนี้มันก็เบา เบาจิตใจก็ลอยสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไงไม่ได้ตกลงไปสู่สู่ที่ต่ำไงจิตใจจะสูงคนที่คนที่ไม่ยึดถือวัตถุไม่เกาะวัตถุเนี่ยก็จะเป็นอิสระไงจิตใจอิสระสามารถล่องลอยไปไหนมาไหนได้นะ ความเป็นอิสระไม่อยู่ในคุกในคอกในตารางในกรอบในระบบในระบอบอะไรอีกแล้วไม่มีการกดขี่ข่มเหงบังคับ ข่มขู่เอารัดเอาเปรียบกันอีกแล้วถ้าเราถือธรรมะของพระพุทธเจ้าจิตใจจะสูง ไม่ใช่ว่าเราจะถือธรรมะของพระเจ้าจิตใจสูงโดยการที่เราไปสร้างเจดีย์ขึ้นสูงสูงสร้างพระพุทธรูปแหลมๆขึ้นไปสูงสูงเราจะกลายเป็นคนที่มีจิตใจสูงไม่ใช่ อันนั้นมันเป็นวัตถุสร้างสูงสูงให้มันไปเสียดเทวโลกเลยสร้างพระพุทธรูปนั่นพระนะ เราจะได้ไปพบพระพุทธเจ้าอยู่บนชั้นดุสิตเพราะว่า นะ ชั้นนั้นชั้นนี้ก็ว่าไปจริงๆแล้วสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้มนุษย์เป็นคนแต่งขึ้นมาเอง ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้มีจำกัดว่าชั้นนั้นชั้นนี้ชั้นนี้ชั้นนี้แล้วในเรื่องของธรรมะของพระพุทธเจ้า ก็ไม่ได้ ไม่ได้ว่าจะแบ่งแยกชนชั้นวรรณะ ชนชั้นกลางชนชั้นสูงชนชั้นต่ำชนชั้นบ้าน ชนชั้นรากหญ้าเนี่ยจะต้องนับถือธรรมะแบบนี้ ชนชั้น สูงระดับผู้นำ ก็จะใช้ธรรมะแบบนี้ ระดับผู้นำบ้านเมืองระดับผู้นำประเทศระดับผู้นำโลกต้องใช้อย่างนี้ ไม่มีไม่ใช่ไม่ถูกต้อง ธรรมะของพระเจ้ามีองค์เดียว มีรูปแบบเดียวไม่ไม่ได้แบ่งชนชั้นวรรณะก็ก็น่าจะทราบก็น่าจะเข้าใจ มนุษย์เรามาแบ่งชนชั้นวรรณะกันเอง จริงๆแล้วความเป็นมนุษย์ก็คืออยู่ที่จิตที่ใจไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ ไม่มีสูงต่ำดำขาว นะไม่มี คนรวยคนยากคนจนไม่มีจะเสมอภาคกันถ้าปฏิบัติได้ตามธรรมชาติแล้วเราจะเสมอภาคกันไม่มีชนชั้นวรรณะ นะจึงจึงไม่ได้มีว่าเออธรรมะของพระพุทธเจ้านี่สำหรับพระราชาอีกแบบหนึ่งสำหรับนายกแบบหนึ่งรัฐมนตรีอีกแบบหนึ่ง สำหรับพระอีกแบบหนึ่งสำหรับ ลูกจ้างเจ้านงเจ้านายอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ได้มีหลายแบบ ปฏิบัติได้เหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นถ้าปฏิบัติได้เหมือนกันหมดมนุษย์จึงมนุษย์จึงจะเป็นมนุษย์มาได้ดังเดิม แต่ถ้ายังมาแยกศาสนาว่าคนนี้ศีลร้อยแปดข้อคนนี้สองร้อยข้อคนนี้สามร้อยข้อคนนี้สี่ข้อคนนี้เก้าข้อคนนี้สิบข้ออะไรอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นการแบ่งแยก แบ่งแยกชนชั้นวรรณะนะไม่ไม่ถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนมนุษย์กำหนดกฎเกณฑ์บัญญัติขึ้นมาเองพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติ ไม่มีเพศ ไม่มีเพศว่าใครจะไปสวรรค์ไปนิพพานต้องเป็นเพศชายไม่ใช่ เพราะตัวไปนิพพานไม่ใช่เปลือกไป เพราะว่าเพศมันก็เป็นเปลือกนอกใช่ไหม อ่า ตัวที่ไปคือจิตอันบริสุทธิ์ไป ลอกคราบเอาเปลือกออกหมดแล้วเพราะฉะนั้น การไปสวรรค์นิพพานจึงไม่ได้เกี่ยวกับเพศหญิงหรือเพศชายไปได้หมด ไปได้หมดแม้จะอยู่กับครอบครัวก็ไปได้ไปทั้งครอบครัวก็ไปได้ นะ มนุษย์มากำหนดกฎเกณฑ์ว่าฉันชนชั้นนั้นชนชั้นนี้ มาดูถูกเหยียดหยามกัน นะมาแบ่งมาแยกกันออกอย่างเงี้ยนะ มันก็เลยกลายเป็นชนชั้นวรรณะขึ้นมาทีนี้ก็ ก็เลยกลัวว่าคนอื่นจะต้อง มามีฐานะเท่าตนร่ำรวยเท่าตนอะไรอย่างนี้ก็เลย ก็เลยไม่ยอมช่วยเหลือคนเลย ทีนี้ถ้าไม่ยอมช่วยเหลือคนก็คิดว่าตนจะได้บุญก็เลยไปสร้างพระพุทธรูปซะไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารเจดีย์ซะไม่ยอมช่วยคน ตรงนั้นจะเป็นการเสียโอกาสเสียเวลาเลยเพราะว่าไม่ใช่บุญไม่ได้บุญเลยไม่ได้ไม่ไม่ไม่สามารถทำให้โลกดีขึ้นเกิดสันติสุขได้เกิดความสุข ความเจริญรุ่งเรืองศิวิไลได้ไม่มีเพราะว่า เรา ทำไม่เกาไม่ถูกที่คันละ ทำอะไรก็ไม่ถูกที่ถูกทางรักษากินยาไม่ถูกโรคล่ะ นะถ้ารักษาถูกโรคแล้วมันก็จะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยหายเจ็บหายป่วยหายไข้อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพดีร่างกายแข็งแรง ในยุคของพระศรีอริยะเมตไตรเนี่ยมนุษย์จะมีอายุยืนมาก เพราะว่าปฏิบัติตรงตามธรรมชาติไม่ฝืนธรรมชาติ นะไม่ได้แบ่งแยกว่าใครเป็นใครสูงต่ำดำขาวชาตินั้นชาตินี้ประเทศนั้นประเทศนี้ นะแต่ถ้าเราถือเปลือกเราไม่ถือแก่น เราก็จะแบ่งแยกไงศาสนานี้ปฏิบัติแบบนี้ใส่แบบนี้พูดภาษานี้เสียงนี้คัมภีร์เล่มนี้เล่มนี้ไงพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปแบบนี้แบบนี้ คนไม่ศาสนาอื่นไม่ถือพระพุทธรูปทำแบบนี้แบบนี้ของเขา ก็แบ่งแยกกันไงไม่เข้าไม่เข้ารูปเข้าร่องเข้ารอยก็เหมือนกับว่าสร้างบ้านแต่ว่าไม้ขื่อไม้ค้างไม้แปรแยกกันอยู่คนละส่วนมันมันรวมกันไม่ได้เมื่อรวมกันไม่ได้มันก็เลย กลายเป็นบ้านเมืองที่ว่า บ้านแตกสาแหลกขาด เข้ากันไม่ได้ลงล็อกกันไม่ได้ไง นี่คือการไปถือเปลือก ก็จะเอาเปลือกนี้มาปิดกั้น ขวางกั้นความเป็นมนุษย์ชนชาตินี้ศาสนานี้พวกมึงอย่าไปทานกับมันนะมันไม่ใช่ศาสนาเราอย่าไปยุ่งกับมันนะมันดีไหมล่ะอย่างนั้นนะใช่เหรอใช่ความเป็นมนุษย์เหรอจะเข้ายุคศรีวิไลได้เหรอแบบนั้นของมันของกูของกูของมึงอย่าไปยุ่งกับกูอย่ามาเอาของกูอย่ามาเดือดร้อนกับกูอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่เรื่องของความศรีวิไล นะแต่ถ้าหากว่าเราถือแก่นทีนี้เอาแก่นศีลแก่นธรรมมาสร้างบ้านแปลงเมืองทีนี้ บ้านเมืองไม่มีวันที่จะเพพังพินาศเลย กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ถ้าว่าเราปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรง โดยที่เราไม่ไม่ประดิษฐ์นั่นประดิษฐ์นี่มาขวางกั้น ศาสนานั้น สัญลักษณ์เป็นแบบนี้ ศาสนานั้นสัญลักษณ์เป็นแบบนี้ถ้าเราชาวพุทธต้องมีสัญลักษณ์แบบนี้ต้องสวดแบบนี้ภาษาแบบนี้แต่งกายแบบนี้ไงเพื่อสร้างความแตกแยก เอามนุษย์มาไว้เป็นหมู่เป็นเหล่าเป็นก๊กเป็นเหล่า เผลอๆสักวันหนึ่งก็ยุแยงตะแคงรั่วให้มันฆ่ากันเองนี่คือกระบวนการแก้ปัญหาของ มวลมนุษย์ทั้งหลายผู้ไม่ใช้สติไม่ใช้ปัญญาไม่เกิดปัญญา นั้นครูบาอาจารย์นะครูบาอาจารย์ท่านได้บรรลุธรรมการบรรลุธรรมรู้แจ้งเห็นจริงในวิธีการแก้ปัญหา การบรรลุธรรมแก้ปัญหาปัญหาก็คือทุกข์ไงทุกข์ของมนุษย์ นะปัญหาของโลกก็คือความทุกข์เกิดมาในโลกมันเป็นทุกข์ไงเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะหาวิธีแก้ทุกข์ให้ ก็รู้ท่านก็รู้เหตุของทุกข์ของเราว่าทำไมเราจึงต้องเป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าพระศรีอริยะเมตไตรทำไมเราจึงต้องเป็นทุกข์เพราะเราไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเราไม่มีศีลเราไม่มีธรรม เพราะอะไรเพราะเราขาดความเมตตาธรรม เราไม่มีศีลไม่เราเราไม่ช่วยคนเราเลยไม่ได้ มนุษย์สมบัติไงถ้าเราช่วยคนเราก็ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติแล้วก็นิพพานสมบัติแต่เรามีทรัพย์สมบัติเราเอาไปให้เหล็กหินปูนทรายเราก็จะได้เหล็กหินปูนทรายมาเป็นสมบัติไงเราก็จะไปตายไปเราก็จะไปเฝ้าเหล็กหินปูนทรายทรัพย์สมบัติต่างๆนั้นไง มนุษย์สมบัติเราไม่ได้ไงถ้าเราได้มนุษย์สมบัติเราช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ไถ่ชีวิตมนุษย์ออกมาจากหนี้สิน ความทุกข์ของมนุษย์อยู่ตรงนี้หลวงพ่อสุวรรณอนาลโยเล็งเห็นความทุกข์ของโลกอยู่ตรงหนี้สิน ท่านก็บอกว่าเราเป็นหนี้เป็นสินเพราะอะไรสาเหตุมาจากอะไรเพราะว่าเรามีทรัพย์มีสมบัติแล้ว เรานำไปทาน ผลทานนั้นน่ะ ไม่ย้อนกลับมาช่วยเหลือมนุษย์แต่กลับเอาไปให้เหล็กให้หินให้ปูนให้ทรายนักบวชนักพจน์ทำไมจึงต้องสร้างสมบัติขึ้นมาก็เพื่ออะไร เพื่อที่จะได้แค่ส่วนต่าง ได้เงินได้ทองได้ทรัพย์ได้สมบัติเอามาแบ่งกันเท่านั้นเอง ไม่ได้หวังว่าจะให้ศาสนารุ่งเรือง ไม่ได้หวังว่าจะให้มนุษย์อยู่ดีกินดีมีสุขไม่ใช่ สร้างขึ้นมาเพื่อเรียกสมบัติเท่านั้น เพื่อคัดกรองเอาสมบัติเท่านั้นเพื่อที่จะฟอกสมบัติเท่านั้น ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย แม้แต่น้อย ไม่ว่าวิธีการอะไรต่างๆสารพัดที่คิดปรุงแต่งขึ้นมา นี่คือเหตุไง เหตุของความทุกข์ความเป็นหนี้เป็นสิน ค้าขายวัตถุสร้างวัตถุได้เงินได้ทองมา เขาก็เอาไปออกหนี้ไง ฝากธนาคารใช่ไหม ธนาคารก็เอาไปให้เรากู้ให้เรายืมต่อไง เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ได้สมบัติมาจากการซื้อนั่นซื้อนี่ ใช้งบประมาณนั้นไปซื้อนั่นซื้อนี่ เราก็ได้เงินได้ทองจากเปอร์เซ็นต์เปอร์ศอกอะไรต่างๆมา มันเยอะมากเลยเอาไปฝากธนาคาร ธนาคารเขาก็เอามาออกดอก ออกผลให้ชาวบ้านได้กู้ไง เห็นไหม กู้แล้วทีนี้เอาอะไรจำนอง เอา เอาบ้าน เอา เอารถ เอารา ใช่ไหม เอาที่ไร่ที่นาไป ไปรับประกัน ไปค้ำประกัน ผลสุดท้ายไม่มีเงินใช้หนี้ ก็เลยเรียบร้อย เขายึดไปเรียบร้อยเลย ก็ไปประกาศขายให้คนอื่น เขาก็ได้แต่กำไรงาม งาม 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 เนี่ย นะ คือปัญหามันอยู่ตรงเนี้ย ที่แท้ที่จริงแล้วถ้าจิตของครูบาอาจารย์เป็นธรรมชาติแล้วเนี่ย จะไม่มีการสวมมงกุฎให้ตัวเอง เอา เอาปลอกคอมาใส่คอตัวเอง ไม่มีปลอกคอ ไม่มีมงกุฎ ไม่มีสร้อย ไม่มีแหวน ไม่มีเพชรนิลจินดา ทุกสิ่งอย่างจะเหลือแต่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น นี่คือเหตุทำให้เราเป็นทุกข์ก็เพราะว่านักบวชนักพจน์ฤาษีดาบสไปหลงในทรัพย์ในสมบัติในลาภยศสรรเสริญ เมื่อหลงแล้วก็กอบเอาโกยเอากอบเอาโกยเอา เอาศาสนาเป็นเครื่องมือในการหาผลประโยชน์เข้าตนเท่านั้น เท่านั้นจริงๆ ไม่ได้มีเจตนาว่าจะปลดทุกข์ให้แก่โลก จะช่วยเหลือมวลมนุษย์ให้พ้นโทษพ้นทุกข์ ไม่มีเจตนาตรงนั้น หากอบหาโกยอย่างเดียว ทำไมจึงอยากไปเป็นสสมันได้เงินดี ทำไมจึงบวชเป็นพระมันได้เงินดี ไม่มีใครบอกว่าอยากจะบวชเป็นพระเพื่อที่จะหนีโลกหนีวัฏสงสาร เพื่อที่จะหาทางช่วยมนุษย์ปลดทุกข์ให้แก่โลก คือปลดหนี้ให้มนุษย์ ไม่ ไม่มีความคิดตรงนั้น ผู้ที่จะคิดได้นะ มีจิตประสงค์เช่นนี้ ก็มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นคิดได้ คิดออกว่ามนุษย์เป็นทุกข์อยู่ที่หนี้สิน พระอริยสงฆ์อริยเจ้าก็คิดไม่ออก ก็ ก็ช่วยมนุษย์ไม่ได้ ช่วยไม่ได้เป็น เพราะพลัง เพราะพลังบุญมันอยู่แค่นี้ ไม่สามารถที่จะช่วยมนุษย์ได้ ผู้ที่จะช่วยมนุษย์ได้มีพลัง พลังบุญอย่างมากมายมหาศาล สร้างบุญบารมีมาหลายภพหลายชาติ หลายกับหลายกันรวบรวมมาเพื่อที่จะช่วยมนุษย์เท่านั้น มนุษย์ทุกคนดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายนี่ เสียสละทำบุญให้ทาน ทำบุญให้ทาน ทำบุญให้ทุกภพทุกชาติ ทุกภพทุกชาติ ก็เพื่อที่จะมาช่วยมนุษย์เท่านั้น มาใช้หนี้กรรมกับมนุษย์เท่านั้น เพื่อที่จะหนีโลกได้ พ้นจากวัฏสงสารได้ เมื่อเราปฏิบัติได้ให้ได้ช่วยเหลือคนได้แล้ว เราเราบอกว่า เราไม่ไปนิพพานก็ไม่ได้ เพราะว่ามันปฏิบัติได้แล้วไง ไม่ไม่ติดหนี้ติดสินติด หนี้บุญคุณของธรรมชาติแล้วไง จิตใจไม่ได้ไปยึดเอาสมบัติของโลกมาเป็นของตนแล้วไง คนจึงไปนิพพานได้ ไม่ใช่ไปนั่งหลับตาทั้งๆที่กินข้าวกินปลาอยู่ แต่ไม่เคยไปช่วยเหลือใคร อันนี้ไม่สามารถที่จะไปนิพพานได้ นั่งหลับตาเฉยๆ ซู ซูซูอยู่ การนั่งหลับตาสมาธิก็เพื่อศึกษาหาทางได้ปัญญา ที่จะมาแก้ปัญหาให้